โดดวะ
โดดลงไป
ร้อนไหม ร้อนไหม
โอ้โหฟังเล่า
ไปตัวไปเที่ยวเรา เฮ้ยเขาทำอะไรกัน
เอาแก้ไว้
เขาทำอะไรกัน ตั้งเหรียญ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะแก๊งไทบ้านนะครับ วันนี้เราก็จะมา เที่ยวคำชะโนดนะครับมาไหว้พระครับมื้อนี้วันพระ นะครับ มาน้อยแต่มานะ
แก้ว เธอ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม คำชะโนด นี่วันพระใหญ่ มามาทำบุญครับ คำชะโนด ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ โดนล่อไปกี่บาท <laughs> โดนล่อไปกี่บาท
สิบบาทครับ
<laughs> โดนล่อไปแปดสิบบาทสะดุ้งเหรอ
เบื่อเลยครับ ดูเสื้อครับเสื้อ
สวยๆนะครับ
มันเหมือนบุญเขาได้เปิดเห็นว่าเมื่อก่อนมาเราแทบจะมีไอ้นี่นะแต่ว่าตอนนี้เห็นไหม เอาเอาโซ่แค่บัตร
ของเยอะแยะครับ
คนหลายอยู่แน่
เสื้อก็สวยอยู่นะครับ
ลายแล้วสิไม่บอก
ว่าไงวัยรุ่น
ขึ้นเพชรมาเห็น
<laughs> ค้างมาเปลี่ยนเอาสักกว่า ถึงทางเข้าแล้วครับท่านผู้ชม
ชาหู ชาหูแล้ว เดินอันเดินอันเดินไม่สะพานไม่เนี่ยได้มาสองเทียน
โอ้กระรอก เฮ้ยวัยรุ่น <laughs> ว่าไงวัยรุ่น สวัสดี ถึงศาลปู่แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้ปู่นะครับ
เดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปครับ มีจุดที่เขียวอยู่ขยับเข้ามาเบิ่งจังได
หยุดเขียวเขียวนะครับขยับขึ้นให้เต็มนะครับ
นะครับเดินเข้ามาข้างในก่อนนะครับผู้ที่มาทีหลังนะครับผู้ที่ยืนได้แล้วก็ยืนเลยนะครับเผื่อยืนตามจุดได้ทันเด้อ จุดเขียวสามารถยืนได้เขียวละหนึ่งท่านนะครับก็จะไม่ได้จัดระเบียบเท่าไหร่
ไป วันนี้เราก็ไหว้ปู่เสร็จแล้วนะครับ เราจะพาไปดูต้นมะเดื่อยักษ์กันครับ
ที่จะลากลับนะครับบายสีดอกไม้พวงมาลัยลากลับได้ไม่อยากจะท่านภาวนาเดี๋ยวผมลาให้ตอนนี้นะครับผมก็ยกออกเลยเด้อ
เมียน ใช่ดีมากวาง
เฮ้ย ไดโนเสาร์ ดี
มันไม่เคยเห็น
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี้เซียนเรามาเจออะไร เฮ้ย ข้อฝากข้อฝาก ไปเลย เอ้ย
กินเอากินกา
กระทั่งครับ
เล่นบ่
แมนครับ ขี่กระป๋อมไง มีแต่ต้นเฟิร์นขึ้นเลยอะ ก็รอกระแตแบบไรเลย โดดวะ ร้อนไหม ร้อนไหม
โอ้โหฟังว่า
ไปตัวไปเที่ยวเรา
เห็นกบไหม
เห็นเห็นเห็น
มันมีวันนี้เห็นกบมันทำอะไร
ลงงมมาเลย
มานี่มานี่
มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยเขาทำอะไรกัน
เอาแก้วอะไร
เขาทำอะไรกัน ตั้งเหรียญ เอาละครับท่านผู้ชม ใครอยากตั้งเหรียญ ไปไหมไปตั้ง ตั้งเหรียญ
พวงมาลัยหาตู้บุหรี่บายสีนะครับน้องมาก็ถวายที่นี่ทีเดียวเลยเด้อเพราะ
เที่ยวใช่ต่อ เที่ยวไหนต่อ
เหมียว ขวดอยู่ไหน
พูด ฮอน
นี่เขามาถ่ายรูปกลุ่มอยู่ลูก
ทายที่ล่ะ
บอกไอแอนให้ให้ก็ได้
ทาย ยังไปทายทางเขายังไปทายทางเขา แก้ว แกงขี้มูกเหล็กอย่างเงี้ย
เก่งว่าแดงก็แล้วคือสิ
เออ เออแต่
ทันอยู่วะให้เบิ่ง
ทันทัน
ท่านแล้วเนาะ ก็ที่หนึ่งอะครับ
เก่งว่าแดงเลย
วัยรุ่นฟันน้ำนม
วัยรุ่นฟันน้ำนม
ตามหาคนในคลิปแล้ว
เขาสีน้ำไม้เลยตามหาคนในคลิป เข้าไปวัดอันนี้เนาะ
ว่าเดี๋ยว
นี่พาไป
นำทางเด้อ เห็นมองเมื่อกี้มันแดงคือ
บรรยากาศรอบเกาะคำชะโนดนะครับ เงียบอีหลีเนาะ เต่ามังกรเฮ้ยเต่ามังกร <laughs> เชด
ไม่ยงชิดเลยเนาะ
พิกัดวัดอะไรครับผม
บ่กูเลยสั่งมื้อนั้นสั่งมาบ่ได้กินเลย
วัดป่าอหย่างวะ
บ่แซ่บจักเที่ย
วัดป่าลึกลับ
จำไม่ได้
วัดป่าเจดีย์
จำไม่ได้
มันมันสีเอื่อมพอดี กูสิ
เป็นแต่แซ่บอยู่นะมันถูก
ไปชมบรรยากาศรอบๆวัด กันครับ บรรยากาศรอบๆเจดีย์ เอ้ยเขาไปไหว้นะเจดีย์ใดเด้ วันนี้เพิ่นไหวอยู่ เพิ่นไหวแล้วกัน โอ้ยอ่างสวยเลยครับ ท่านผู้ชม ใกล้กับลอกเขา ลอกเขา รีวิวรีวิว
ตอนนี้เราก็มาวัดอะไรไม่รู้นะครับ วัดลึกลับนะครับ
วัดลึกลับ
ก็
มาทำบุญวัดที่อะไรแล้ว
สองครับ
วันที่สองป่ะ เอาครบจากวัด
ไม่ยงไม่ยง
ห้าวัด ตายพอดีครับน้ำมันหมด
ข้าข่อยว่าไปยังนี้
ถ้ามันไปใจไหน อ๋อสระน้ำเลย อ๋อนั่นเป็นสระน้ำเหรอ
เฮ้ยเล่นน้ำวะ เล่นน้ำวะ บรรยากาศมาทำบุญวันพระ ขาดทีมงานไปอีกสองคนครับติดโควิด <laughs> ทีมงานอีกสองคนติดโควิดมาอะไรครับ เข้าวัดทำบุญ ให้ชมบรรยากาศรอบๆหน่อยครับ สวยนะครับวัดนี้ อยากมาเที่ยวมาได้ครับผม เล็กน้อยเล่นน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวซิมซี่ นั่นรูปดังแล้ว เห็นบ่ มาดูครับ มือเลขออกครับมือเลขออก <laughs> ว่าสิมันตัวใดกัน เลขใด
เอาพูดอะไร หกด้วยนะใช่ไหมหกหรือเก้า
ใส่
หกหกหก พ่อเสียบลงเลย สอง เบอร์ยังครับ
เช็ดดู
วันเกิดพอดีเหรอ
เกิดด้วย
นี่ยังไง
เดี๋ยวสิบหกอ่ะ แล้วหลุมนี้เขาฉันทำไม
น้ำลึกบ่
น้ำลึกบ่ครับ
ปกติ
น้ำลึกบ่ครับอย่างนี้นะ
น้ำบ่ลึกครับ โอ้น้ำลึกอยู่นี่
ลึก
เติบคืออะไรอ่ะเราไม่รู้จักอ่ะ
ลงเลยแม่ไก่
เนี่ย
น้ำลึกอยู่นี่นี่ อย่าเข้ากล้อง
ตามหาคนในคลิป
ถ้าหาคนในคลิป ครับผมคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรครับผม เป็นคลิปมาทำบุญวันหยุดครับ วันพระ พาทีมงานมา ทำบุญครับผม จะสิพากันกลับแล้วครับ มาทริปมาทำบุญเล็กๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย